เมื่อคุณแม่ต้องตรวจเบาหวาน และมีเวลาเตรียมตัวแค่ 20 วัน
เรียกอะไรเปล่า
คิดว่ารอดหรือร่วงวะ
เอาอะไรมารอดก่อนละสาว ตอนนี้ภาระทั้งหมดคงตกไปที่ปาฏิหาริย์แล้วล่ะครับ
อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง แต่เอาจริงๆก็หนักไปทางร่วงมากกว่า
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเตะจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คัก
เนี่ยมีการเติมมะนาวแก้เลี่ยนซะด้วย อันนี้เป็นทริคที่หมอบอกนะครับเผื่อคนทานหวานมากๆอาจจะอ้วกออกมาก็ได้ ใส่มะนาวหน่อยเพิ่มรสชาติจะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไป
กินรส original ก่อนแล้วว่ารสชาติยังไง
มันหวานน้ำตาลนั่นไงอินซูลินนั่น หรือถ้าอ้วกมันต้องมาตรวจเวลาไหมคะ
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
อร่อย
แล้วเมื่อถึงขั้นตอนการตรวจเราก็นึกถึงคำพูดของพี่คนเดิม กินไปเลยน้ำตาลกินให้เบาหวานมันขึ้นไปเลย
เสียงปากหวานหวานใบหน้าหวานหวานมีแต่คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ
และผลก็ออกมาตามคาดครับ คุณผู้หญิงไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองเบื้องต้น แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นเบาหวานนะครับ เราต้องไปเจาะเลือดอีกรอบ แล้วเปลี่ยนจากวัยรุ่น 50 กรัม เป็นวัยรุ่น100 กรัม และเจาะเลือดอีก 4 โหลด อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ ว่ารอบหน้าจะรุ่งหรือจะร่วง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ
เศร้าเออน้องเออเศร้าเออน้องย่าตำหรือน้องย่าตำเอิดพลัดพลังน้องมานางเอิดต่อเดียวน้องเกิดห้าไม้พอเด็ก แล้วน้องก็ต้องเป็นไม้ไปพบผู้ชายซอกแซกซอกแซก ชีวิตน้องต้องติดแอกห้าไม้พอเด็กบัดซี่ตายโอ้ ว่าบัดซี่ตายโอ้